มาครับวันนี้ช่างกุญแจชินจะมารีวิวการนะครับ แก้ปัญหาเรื่องรีโมทใช้งานไม่ได้นะครับ ของลูกค้าเดิมทีมี สอง ดอกนะครับ อันหนึงนะครับใช้ได้อันหนึงใช้ไม่ได้นะครับ หลังจากเราตรวจเช็คเรียบร้อยนะครับ ปรากฏว่ารีโมทนะครับตัวข้างในเสียหายนะครับ เราเปลี่ยนรีโมทพร้อมลงโปรแกรมให้ใหม่นะครับ
เงินเข้าแล้วครับ
ก่อนส่งมอบเราจะทดสอบให้ลูกค้านะครับ
เงินเข้าแล้วครับ
ของเดิมของลูกค้าสีแดงนะครับ กดล็อกกดล็อก อันนี้ใช้ได้อยู่แล้วนะครับ เราจะมาทดสอบตัวที่เราโปรแกรมขึ้นนะครับ ตัวสีดำเนาะ ล็อกนี่นะครับ ปลดล็อกอ่านี่นะครับใช้งานได้ปกตินะครับ นี่เป็นของแท้ศูนย์นะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องการใช้งานเรื่องอายุการใช้งานนี่ยาวๆ ระบบปัญหาไม่มีแน่นอนนะครับ ถ้า ไม่ตกน้ำไม่ร่วงไม่โดนเหยียบนะครับ ใช้ประมาณ ห้า ปีถึงขายรถทีเดียวนะครับ ก็ถ้าใครมีปัญหาแบบนี้โทรหาเราได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม แปด เก้า เจ็ด แปด เก้า หก สี่ เรื่องกุญแจรถครบจบที่เราทุกรุ่นทุกยี่ห้อ ถ้าท่านมาไม่ได้เราพร้อมบริการวิ่งถึงที่ขอบคุณครับอ่ะส่งมาให้คุณพี่เขาหน่อย ครับผมอ่ะทดสอบเลยยิงหน่อย ยิงหน่อย ดูซิของเราของแท้ๆโรงงานเนี่ยเป็นไง ปุบปับกด alarm โชว์หน่อย <laughs> alarm ไม่เคยใช้เลยตั้งแต่ซื้อรถมา ค้างไหมห้าวิอ่ากดอีกทีนึงนั่นแหละวันนี้ได้ใช้งานแล้วนะครับ ขอบคุณครับผม